ครับหนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุวัฒโนนะครับ มาพร้อมกับโยมแม่นะครับ ครูบาอาจารย์ หลวงพ่ออำพลนะครับพา เมตตานำพาคณะสงฆ์นะครับมาเยี่ยม <laughs> วัดผาน้ำทิพย์หรือผาน้ำย้อยนี่นะครับ เด้อหลังจากไปให้อาหารปลาแล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่า ยังไม่เคยมาสักครั้งนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับแต่พระอาจารย์สมุทรไทย กับครูบาอาจารย์คงไปกราบเรียบร้อยแล้วนะครับ งามบ่ครับทั้งใน โอ้ขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ นะครับมีญาติโยม กำลังติดตามมานะครับ วัดเงียบสงบดีมากเลยนะครับ หืม
นี่ดอก
ประมาณเก้าสิบโล
ไม่ถึง
ประมาณ
ปลาจิ้วเฮ้ยอาตมาไปประจำ
อ๋อ หนูอยู่ในเมืองค่ะที่หมื่นยี่สิบ ประมาณเจ็ดสิบค่ะลูกเจ็ดสิบ
มีมีแต่คนเจ้าถิ่นทั้งนั้นนะครับรู้ทางดีนะครับ <laughs> นี่นะครับโยมแม่นะครับ แต่เสียดายโยมพ่อไม่ได้มาด้วยนะครับถ้าโยมพ่อมาด้วยคงจะดีนะครับ ได้โยมน้องพามานะครับ เด้อ ปะเข้าไปทางในปะ คุณเพิ่นกำลังสอบสวนกันอยู่นี่ต้องพ่อกับแม่สุบิน
กันนั่งอยู่ไหน
เป็นไผเป็นไผยันถามคอกันอยู่คุณ
แต่ขน้อยบอกจักกันละ
นี่นี่นี่พาลูกชายเพิ่นบวชก่อนนี่ พาลูกชายเพิ่นบวชก่อนบาเพิ่นกับพาพ่อเพิ่นมาบวช โอ้ เจ้าของธุรกิจอ่าพดุงเลิศกรุ๊ปพุ่นเด้ ครับเข้ามาด้านในแล้วเด้อ
ศาลาพันห้อง วัดผาน้ำย้อย
เสียงมันจะกล้องนะครับแต่ว่า ความใหญ่นะครับ เขามามาก โอ้ยก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรมอยู่วัด อยากได้ไปไว้วัดเก้าบ่อเด้เนาะศาลาแม่ นะครับถ้าเป็นวัดบ้านเก้าบ่อได้ศาลาขนาดนี้คงจะ คงจะกวาดยากเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่าเวลาจุญาติโยมนี่โอ้ย นะครับเพิ่งเคยเห็นศาลาใหญ่ขนาดนี้นะครับ อยากไปสร้างไว้บ้านจิงเครือเด้เนาะ นะครับไม่รู้ว่าจะมีพระเจ้าประสงค์ ผู้อยู่จำพรรษามากขนาดไหนนะครับกับผมอาตมาภาพก็เพิ่งจะเคยมานะครับ ด้านในเป็นอาสน์สงฆ์นะครับ ท่านดูแลความสะอาดดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ศรีมหาวีโร ปาด หลวงปู่ศรีมหาวีโรบ่ครับ
แม่
หม่องเพิ่นเพิ่นจำพรรษาอยู่นี่บ่ครับ พระราช สังวรอุดมแม่นบ่ครับ
แม่
หลวงปู่ศรีมหาวีโร โอ้ นี่นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ด้วยบุญบารมี ของท่านที่สร้างมานะครับ จึงทำให้เกิดศาลา ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะมี ศาลาใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับ
อันนี้รูปยืนอันนี้รูปนั่ง
เด้อขออนุญาตนะครับ